ยินดีต้อนรับกลับสู่ อาร์ พี เอ็ม Review ช่องของคุณสำหรับรีวิว สอง ล้อแบบละเอียดและตรงไปตรงมา วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี นั่นคือ TVS Raider รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไม่ใช่แค่รถขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรธรรมดาเพราะ ที วี เอส ได้ยกระดับรถคันนี้ให้มีทั้งความสปอร์ต ความล้ำสมัยและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและดูดีในทุกมุมมอง ดังนั้นอย่าเพิ่งกดข้ามเพราะเราจะพาคุณไปดูทุกจุดเด่น ทั้งดีไซน์การขับขี่ความสะดวกสบายและราคาที่ควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก TVS Raider สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่เฉียบคมและดุดันมากขึ้น โดยไฟหน้ามีดีไซน์เป็นเลดเต็มรูปแบบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูโฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกทันสมัยและแตกต่างไม่เหมือนใคร ถังน้ำมันออกแบบให้มีมิติและเส้นสายที่ดูสปอร์ต พร้อมฝาครอบด้านข้างที่เสริมภาพลักษณ์ความเป็นนักแข่งได้อย่างลงตัว ในรุ่นสีดำพิเศษนี้จะให้ลุคที่เท่ดูดุดันด้วยโทนสีด้านตัดกับสีเงาอย่างมีสไตล์ ส่วนท้ายของรถยังคงความเรียบหรูและทันสมัยด้วยไฟท้ายเลดแบบเอกลักษณ์และเบาะแยกสองตอนที่ออกแบบมาให้ทั้งดูดีและนั่งสบาย ล้อแม็กสีดำแบบลายใหม่ก็ช่วยเสริมความดุดันให้กับรถ ส่วนท่อไอเสียและเครื่องยนต์ที่เคลือบสีดำทั้งชุดก็ดูเท่แบบครบเครื่อง เป็นรถที่ไม่ว่าจะขี่ผ่านจุดไหนก็สะดุดตาทุกคน ต่อมาคือเรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์ TVS Raider สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันเครื่อง ให้กำลังประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ แรงม้าและแรงบิด สิบเอ็ดจุดสอง นิวตันเมตร ซึ่งอาจฟังดูธรรมดาแต่เมื่อลองขี่จริงจะสัมผัสได้ถึงความสนุกและความคล่องตัวในการใช้งานจริง ระบบเกียร์ ห้า สปีดตอบสนองดีเยี่ยมเข้าเกียร์นุ่มนวลคลัตช์เบาเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้คือโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง สอง แบบได้แก่ Eco และ Power Mode Eco จะเน้นประหยัดน้ำมันขับขี่นุ่มนวลในขณะที่โหมด Power จะปรับให้การตอบสนองของเครื่องแรงขึ้น เหมาะกับการขับขี่ที่ต้องการความสนุกในทางโล่ง ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในรถคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบบกันสะเทือนใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่ปรับได้ ห้า ระดับรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและถนนขรุขระได้ดี ให้ความรู้สึกนุ่มแต่ยังคงการควบคุมที่มั่นใจ ระบบเบรกให้มาพร้อมดิสเบรกหน้า สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และเบรกหลังแบบดรัมหรือดิสขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก โดยมีระบบ Combined Braking System ซี บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถโดยเฉพาะสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่ ถัดไปคือส่วนของแผงหน้าจอแสดงผลไรเดอร์รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งแบบจอ แอล ซี ดี สำหรับรุ่นพื้นฐานและจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วในรุ่น SmartX Connect ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธแสดงการนำทางแจ้งเตือนสายเรียกเข้าข้อความและสถิติการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์พร้อมฟีเจอร์ผู้ช่วยเสียงถือว่าเป็นนวัตกรรมล้ำหน้าสำหรับรถจักรยานยนต์ในกลุ่มนี้ เบาะนั่งออกแบบมาได้ดีนั่งสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนท่านั่งไม่ก้มเกินไปทำให้ขี่ทางไกลได้โดยไม่เมื่อยล้า ระยะความสูงเบาะ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกส่วนสูง น้ำหนักตัวรถเพียงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายและพลิกเลี้ยวในเมืองได้สะดวก อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังคงเป็นจุดแข็งไรเดอร์ทำได้ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตร ลิตรหากขับในโหมด Eco และใช้ความเร็วคงที่ทำให้ประหยัดน้ำมันและเติมครั้งเดียวขี่ได้ไกล เพราะถังน้ำมันจุถึง สิบ ลิตร มาถึงเรื่องราคา TVS Raider สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและรุ่นท็อปพร้อม SmartX Connect อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่และโปรโมชั่น ถือว่าให้สเปคที่คุ้มค่าเกินราคา ทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความประหยัดน้ำมัน